สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้มา อยู่หลังวัดอีกแล้วครับพี่น้อง บ่อลูกรังเราครับ นี่ครับ โอ้ สวยงามครับ จารย์ปอนตักไม่ได้หยุดเลยครับ วิ่งใกล้ครับวิ่งปากบ่อครับ ตักไม่ได้พักครับ โอ้ เก็บสระได้เนียนครับจารย์ปอน โอ้โหเสียดายลูกรังครับไม่มีที่เทลูกรังครับ ต้องขุดผสมกันไปเลย ลูกรังหนาเป็นเมตรครับ แต่ ไม่มีที่สต็อกด้วยแหละสต็อกไม่ได้ครับต้องเอาไปให้หมดครับ อะไรวะเนี่ย อุ้ยปีกหักอีกแล้วเหรอเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เอง <laughs> ปีกขวาหักอีกแล้วครับ โอ้ฟันก็เริ่มหมดแล้ว อะไรวะทำไมหักบ่อยจังวะ พี่น้อง หักบ่อยนะ น่าจะ ตัดรากมงรากไม้เนี่ย หักหมด <laughs> โอ้ ขับนิ่มจัดครับจารย์ปอน ตรงนี้ก็กั้นน้ำไว้ครับ น้ำออกเรื่อยๆครับแต่ออกไม่แรงครับ เป็นน้ำชั้นลูกรังครับ โอ้ถ้าขุดเศษสระตรงนี้น่าจะใสแจ้วเลยครับน้ำ มีแถมไปนิดหน่อย อ้ายลูกเฮ้ย <laughs> เงี้ยวไปแล้ว ไม้แคะฟัน โอ้เขาวิ่งเข้าทางนี้เลยครับ จะวิ่งเทหลังป่าอ้อยหรือเปล่า นี่เทหลังป่าอ้อยตรงนี้ครับ ไม่ไกลครับพี่น้อง <laughs> อ่ะ หกล้อไม่อยู่ครับก็เดินแทงสโลปไป นี่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ แต่จารย์ปอนนี้ขุดสระได้สวยครับ ฝีมือจัด ระดับอาจารย์เนาะ <laughs> เขาขุดสระกันแบบนี้ครับ ว่า เนียนเอาเรื่องครับ ฝีมือไม่ธรรมดาครับ น่าจะเห็นกันหลายบ่อแล้วครับ FC น่าจะได้ชมกันหลายบ่อแล้วว่า ขุดสวยขนาดไหน นี่เอา อ่ะ ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ